เอาข้าวแกงกะหรี่เนื้อความเผ็ด50ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ฮะ50นี่ชอบกินเผ็ดเหรอ
<laughs> เปล่านะ ก็เฉยๆ
ไม่ชอบแล้วจะสั่งทำไมล่ะ
อยากรู้อยากลอง
ห้ามกินเหลือเชียวนะ อ๋อ ใช่ ประวัติส่วนตัวที่พ่อแม่เธอขอไว้น่ะ ฉันเขียนมาให้แล้วนะ
อ๋อ
อ่ะ เอ้า ไม่ได้ฟังเลยนี่
นี่คันตาคุง ลูกค้าก็ไม่เกี้ยวผมเป็ดชี้โดเลยอ่ะ
มองอะไรของเธออยู่เนี่ย
ตื่นสายมาแง่ๆเลยอ่ะว่าไหม
อย่าไปจ้องเขาสิ เดี๋ยวก็โดนลากไปอีกหรอก
อร่อย
เดี๋ยวนะ เอาจริงดิ โอคุมะ
จริงด้วยคันดาคุงฉันมีของจะมาให้เหมือนกันนะ อ้าวนี่จ้ะ
เอ๊ะ อะไรเนี่ย คาเทียนี่มันแบรนด์ที่แพงหูฉี่เลยไม่ใช่เหรอ
คือ ฉันเพิ่งเคยคบกับผู้ชายครั้งแรก ก็เลยไม่รู้ว่าคนเป็นแฟนกันเขาต้องทำยังไงบ้างนะฉันก็เลยไปหาข้อมูลนู่นนี่นั่นในเน็ตดู เห็นว่าเอาไปเครื่องประดับใส่คู่กันก็น่าจะดีนะ สร้อยคอซื้อมาเข้าคู่กันด้วยนะเป็นยังไง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว คาเทียไม่ใช่อะไรที่อยากจะซื้อก็ซื้อเลยแบบนี้นี่ เลข0 5ตัวขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะ ไม่ใช่ของที่ควรเอามาให้กันในร้านแกงกะหรี่ด้วยซ้ำ เซนส์ในการใช้เงินของเธอนี่มันพิลึกชะมัด
เอ๊ะ
ถ้าเป็นของครบรอบแต่งงาน30ปียังพอว่า แต่นี่เพิ่งคบกันไม่กี่วันก็ให้ของขวัญขนาดนี้เนี่ย หนักใจเกิน ก็ขอบใจนะที่เป็นห่วงอะไรหลายๆอย่าง แต่ฉันว่าแทนที่จะผูกพันกันด้วยสิ่งของแบบนี้ ก่อนอื่นเราควรเน้นไปที่ความผูกพันทางใจ น่าจะเข้าท่ากว่านะ
ความผูกพันทางใจ
ขอบพระคุณครับ
โอ้อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
โซยแกงกะหรี่ความเผ็ด50แบบเหงื่อไม่ออกสักหยด เฮ้ย แต่ว่าก็ว่าเหอะนี่เรามัวทำอะไรอยู่เนี่ย ไหนๆก็อุตส่าห์ซื้อมาให้ทั้งที จะปฏิเสธไปก็น่าสงสารแย่เลยรับมาไว้ก่อน แล้วพอรับมาเรื่องที่เราเป็นผู้หญิงก็ยิ่งพูดไม่ออกเข้าไปใหญ่สิ เริ่มยุ่งยากเข้าไปทุกทีแล้วสิเนี่ย เฮ้ย
คันดาคุงคันดาคุงฉันค่อนข้างไม่ประสีประสากับเรื่องรักๆน่ะ ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
อ๋อ เหมือนเคมีเข้ากันได้มั้ง
เคมีเข้ากัน
อย่างคู่สามีภรรยาที่อยู่กินด้วยกันนานหลายปี ถึงไม่ต้องพูดอะไรสักคำก็ยังเข้าใจกันและกันได้ ใช่ไหมล่ะ ก็อะไรทำนองนั้นละมั้ง
แล้วต้องทำยังไงถึงจะเป็นแบบนั้นได้ล่ะ
ก็มีแต่ต้องเล่นกันบ่อยๆ คุยกันเยอะๆ และรู้จักกันและกันให้มากเข้าไว้ เท่านั้นละมั้ง เริ่มจากจุดนั้นก็ดีนะ ว่าไหม ความรักนะ
คันดาคุงล่ะ ต่อจากนี้ไป จะเล่นกับฉันคุยกับฉันได้เยอะบ้างหรือเปล่าอะ
แต่เรื่องของขวัญนะ เอาไว้สลับวันครบรอบก็พอนะ
จ้าเข้าใจแล้วจ้า
โอคุมะ ถ้าเกิดว่าฉันเป็นผู้หญิง เธอจะว่ายังไงเหรอ
อะไรเล่าคำถามหลุดโลกอะไรแบบนั้นน่ะ คันดาคุงเป็นพวกสมองเพี้ยนหรือยังไงอะ
อย่างเธอไม่ต้องมาพูดเลยนะ
<laughs> ถึงขนาดครูจะกลายเป็นผู้หญิงขึ้นมา แต่ถ้าเท่ขนาดนี้ฉันก็โอเคนะ <laughs>
เหรอ
แม้แต่ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเนาะ
โอคุมะ จะทำอะไรเนี่ย เดี๋ยว เรื่องแบบนี้มันยังเร็วไปสำหรับเรานะ
เร็วไป ทำไมล่ะ เราเป็นแฟนกันแล้วนี่นา เรื่องแบบเนี้ยมันธรรมดาจะตาย
แต่จริงอยู่ที่ว่าเราเป็นแฟนกันแล้ว แต่ที่จริงแล้วฉันเป็นผู้หญิงนะ เพราะงั้นฉันไม่มีคุณสมบัติพอที่จะทำเรื่องแบบนี้กับเธอหรอก
อะไรกันน่ะ จูบกันไปแล้วแท้ๆยังต้องมีคุณสมบัติอะไรอีกล่ะ ใครเป็นคนตัดสินงั้นเหรอ เป็นผู้หญิงแล้วมันผิดตรงไหนอะ คันดาคุง ฉันน่ะนะ ไม่ได้รักที่ผู้หญิงหรือผู้ชายหรอกนะ ที่ฉันรักน่ะ คือคนหนึ่งที่ชื่อว่าคันดาคุงเท่านั้นแหละ รู้ไหม ใช่ไหมล่ะ
ฝันละฝันบ้าฝันบออะไรเนี่ยเรา เฮ้ย อย่างกับว่าเก็บกดซะจนเอาไปฝันเลยแฮะ เฮ้ย หาอะไรอยู่เนี่ยฉัน โถยทำไมใจเต้นแบบนี้เนี่ยเพราะฝันแปลกๆนั่นแท้ๆไม่ได้เห็นฝันนั่นซะก็คงจะดี โธ่แบบนี้ก็เหมือนกับว่าฉันรักโอคุมะหัวปักหัวปั๊มเลยไม่ใช่หรือไงเนี่ย อย่างกับว่าอยากจะจูบจนจะบ้าเลยแฮะ โอ้ยโถยคิดอะไรอยู่เนี่ย หืม
ฮัลโหลคันดาคุง สวัสดีจ้า มีอะไรเหรอโทรมาแต่เช้าเชียวนะ
เปล่าก็ไม่มีธุระอะไรเป็นพิเศษหรอก คือแบบนึกอยากได้ยินเสียงเธอขึ้นมานะ
ฮะ อะไรกันเนี่ย น่ารักอ่ะ เป็นอะไรอะคันดาคุง เอ้ยดีใจจังเลย เขินหมดแล้วนะโถ <laughs> งั้น เดี๋ยวให้ฟังเยอะๆเลยแล้วกันเนาะ
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอ้ที่ว่าให้ฟังเยอะๆนี่หมายความว่ายังไง
เอานะ เป็นไงบ้างคันดาคุง ร่าเริงขึ้นบ้างไหม
ไม่ใช่ที่บอกว่าอยากได้ยินเสียงไม่ได้หมายความแบบนี้แซ่
เอ๊ะ <laughs> ตบมุกได้สวยนี่คันดาคุง ฉันเองก็อยากได้ยินเสียงคันดาคุงเหมือนกันนะ ขอบคุณที่โทรมาหานะ รักที่สุดเลยล่ะ
อย่ามาทำอะไรบ้าๆแบบนี้สิ ฉันนึกว่าเธอสมองเพี้ยนไปแล้วจริงๆนะเนี่ย
อะไรนะ
แต่ก็ขอบใจนะ ร่าเริงขึ้นบ้างแล้วล่ะ
<laughs> ดีแล้วเหรอจ้ะ
วันนี้เรียนเสร็จแล้วเราไปห้องสมุดทำการบ้านด้วยกันไหม
เอาสิ ไปไป
ถ้างั้นก็เคลียร์ตารางให้ว่างไว้ด้วยล่ะ
ได้จ้ะ ขอบคุณที่ชวนนะ
ไม่หรอกทางฉันต่างหากที่ต้องขอบคุณนะ งั้นเจอกันที่มอนะ
จ้า แล้วเจอกันนะ
คุยโทรศัพท์อยู่กับใครน่ะ ผู้ชายหรอ
นารุ แกมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ <laughs> มิซึกินี่ก็ทำเสียงแบบนั้นได้ด้วยฮะ เล่นเอาซะผมขึ้นเลยนะเนี่ย
อย่าแหยงเว้ยพูดบ้าอะไรของแกเนี่ย ฉันจะเปลี่ยนชุดออกไป
ไว้จะมาซักถามอย่างละเอียดทีหลังนะจ๊ะ
ไม่ให้ถามหรอกเว้ยไอ้บ้านี่
<laughs>